เหลืองอยู่
อืมอ่ะพี่มิวล่าสุดเหมือนมีการ call out แบบพรบสมรสเท่าเทียมด้วยอืมอันนี้อยากให้แสดงความคิดเห็นนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อครับ แสดงความคิดเห็นเหรอครับก็ไอะอย่างเมื่อวานเนี่ยตัวร่างก็ผ่านแล้วก็คิดว่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญแล้วกันเพราะว่าเริ่มมีหนึ่งแล้วมันจะมีก้าวต่อๆไปแต่ว่าตัว
อืม อืม
process เนี่ยมันก็อีกยาวไกลมากๆก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เรียกว่าช่วยจับตามองแล้วกันช่วยจับตามองในทุกๆ
อืม
process แล้วก็ถ้าเป็นกระบอกเสียงได้ก็ช่วยกัน
ค่ะ
call out กันเรื่อยๆ
อืม
คิดว่าถ้าเกิดผ่านแล้วมันจะช่วยยังไงบ้างเพราะมิวทำงานกับตรงนี้หลายเพศเลยเหมือนกัน
อืม
ช่วยยังไงเหรอเอาจริงๆแค่ช่วย สำคัญสุดเลยแค่ช่วยให้ความให้ทุกคนเท่ากัน
อืมอืม
เออมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากๆเลย
อืม
ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะอะไรแค่ทำให้ทุกคนเท่ากันเฉยๆเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ทุกคนควรจะได้อยู่แล้วเออมันไม่ต่างอะไรกับการที่ชายหญิงแต่งงานกัน
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจตอนนี้ไม่เข้าใจจริง
ฉะนั้นก็ฉะนั้นก็ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเราก็พร้อมที่จะ call out เรื่องนี้
ๆใช่ก็พร้อมพร้อมพร้อมมาช่วยช่วยกันครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยช่วยกันด้วยอะไรเงี้ย
อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม